ครับ สวัสดีนะครับผม ไป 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 ทีมงานเราเสียดากหมดเลยครับวันนี้ เมื่อยแล้ว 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 พอละมั้ง <laughs> โอ้ โอ้ <laughs> ติดกันเป็นแถว โอ้ วันนี้ดันรถช่วงกินข้าวเสร็จ ช่วงกินข้าวเสร็จ จัดหนักตลอดเลย ดูครับดินยืดได้ รอบ อันนี้แหละครับ ได้ประมาณนี้แหละ นี่มันน่วมหมดเลย ดันรถด้วยครับ ทีมงานวันนี้เสียดาก เสียดากกันหมด เออ เออ <laughs> ไปแล้ว <laughs> ดินน่วมออกยาก <laughs> ไป โอ้ ไม่ไหวแล้วครับ ต้องพักไว้ก่อนตรงนี้ ไม่เอาแล้ว โอ้ ตายเลยแบบนี้ ทีมงานท้อแล้ว <laughs> โอ้ ได้ปะ พอแล้ว <laughs> น้ำมันหมดแล้ว ครับ ไปดูรถป๋าเลย แห้งแห้ง <laughs> ดันตั้งแต่อยู่นู่นนะครับ จนมา ถึงเนี่ย ต้องไว้ให้มันแห้งก่อน แต่มันไม่จมนะครับ แต่มันลื่น นมน้ำนมน้ำครับ บาย แรงแรงเฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย สบายมาก <laughs> ป๋าบอกเอาไม่อยู่แล้วแค่นี้ จะมองแล้วว่าคันนั้นจมอีก วันนี้น้ำมันเกลี้ยงถังเลยครับ เติมเมื่อเช้าเท่าไหร่ 1,600 เกลี้ยงเลย โอ้ จมอีกแล้ว <laughs> ทีมงานจะมุดป่าแล้วนะเอ้ยเอ้ย เออ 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 มาไหมมาไหม โอ้ มาไม่ได้แล้ว บอกเลย พอแล้วพอแล้ว พอแล้ว <laughs> มัน ไอ้นี่น่าจะ เก็บไว้ก่อนก็ได้มั้ง
ฮะ
มันมีที่เอาที่อื่นไหม
นี่ครับ
ไอ้นี่ก็เก็บไว้ทีหลัง
ครับอยู่ข้างเก่าหมดเหรอ
ตรงนี้มันทิ้งไว้สักวันหนึ่งค่อยมาเอา มันรู้
ไอ้บอกให้เรื่องวัน
ฮะ
ไอ้บอกวิ่งวนก่อน
วนก่อน
ครับ หรือยังไงหรือเอานู่นก็ได้ เอาวิ่งวนก่อนก็ได้ครับ
เนาะ ไปนู่นก่อนก็ได้ ตรงนี้มันออกยากแล้ว เลิกแล้วครับ สงสารทีมงานเลย